True Next Gen เริ่ม pre-call กลับมาหาผู้สมัครแล้วค่ะ ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าใครที่สมัครเข้าไปและผ่านการทำข้อสอบ f i s Tech Genesis ตอนนี้เขาเริ่มทยอยติดต่อ pre-call มาหาเราข้อควรระวังก็คือว่าที่ True Next Gen นี้เวลาเขาโทรกลับมาหาเรา เราต้องสะดวกรับสายแม้กระทั่งเรารับหลาสายแล้ว เราอยู่บน BTS เราอยู่ข้างนอกเรากำลังทำงานอยู่ เราต้องหาเวลาปลีกตัวออกมาคุยกับเขาให้ได้ เพราะถ้าคุณบอกว่าขออนุญาตค่ะพอดีตอนนี้หนูไม่สะดวกประเด็นก็คือเขาจะไม่โทรกลับมาหาเราอีก True Next Gen เป็นมาหลายปีหลายๆ คนมาคุยกับพี่ลักษณ์พี่ลักษณ์หนูติดต่อเขาไม่ได้ ติดต่อไปหาเขาก็ติดต่อไม่ได้ ในขณะที่ถ้าเขาโทรมาคุณต้อง standby รับสายได้ เพราะโอกาสมีแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นจะบอกว่าอย่างแรก standby เมื่อไหร่กดรับสายรู้ว่าเป็น HR ขอให้พร้อมที่จะคุยทันที แปลว่าอย่างที่สองที่ต้องเตรียมคือแนะนำตัว ให้เตรียมการแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษไว้เพราะเขาจะถามเราเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นจะบอกว่าให้เตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้เสมอ ในขณะที่ถ้าผ่านจากรอบนี้จะไปต่อในรอบไหนแล้วนานแค่ไหนกว่าเขาจะแจ้ง process พี่ลักษณ์ พี่ลักจะบอกว่าเวลาที่เราทำหลังจากที่เราผ่าน pre-call สักประมาณเร็วสุดนะ คือสิ้นเดือนกันยายนหลังวันที่ 20 เร็วสุดนะ เราจะได้ทำ pre assignment case ซึ่งมันเป็นเคสเดียว แต่ช้าสุดก็คือเดือนหน้าคือเดือนตุลาคม ช้าที่สุดก็คือเดือนตุลาคม เพราะที่นี่เปิดรับไปจนถึงเดือนตุลา ตอนนี้เขาทยอยทำข้อสอบแล้วเริ่ม pre-call แล้ว ถ้า pre-call เสร็จสิ้นแล้วผ่านเนี่ยคิดว่าภายในหลังเดือนกันยายนจะเริ่มทยอยส่ง pre assignment case ให้เราแล้ว ซึ่งเคสเนี่ยจะเป็นเคสเดี่ยว เราต้องทำเคสส่งสไลด์ไปก่อนประมาณ 3 วัน แล้วค่อยนัดวันเข้าไป present ซึ่งพี่ลักจะบอกว่ารอบต่อไปจุดตัดคือความรู้ความสามารถ ตัวเราต้องสามารถวิเคราะห์เคสเดี่ยวได้เอง กรรมการที่มาส่วนใหญ่ของเขาเป็น director ไปจนถึงขั้นการเป็น C level เพราะฉะนั้นถ้าจะไปรอบต่อไปต้องเตรียมการฝึกวิเคราะห์เคสไว้ แล้วถ้าผ่านจะได้ไปต่อรอบลึกก็คือการทำ boot camp boot camp จะประกอบไปด้วย Day 1 คือการทำงานกลุ่มและ Day 2 คือการ Final สัมภาษณ์กับผู้บริหารหรือ CEO เพราะฉะนั้นการคัดเลือกของ True Next Gen จะเป็นประมาณนี้อยู่ใน process ประมาณ 3 เดือน เพราะฉะนั้นใครที่จะไปไปเตรียมนะ เริ่มจาก pre-call ถือว่าฝึกเตรียมแนะนำตัวไว้ และถ้าเขาโทรมาให้ stand by รับสายได้เลย ส่วนใครจะเตรียมความพร้อมไปที่นี่ไปเองให้ใช้อะไรบ้าง ไปเองให้ใช้คอร์สเรียนออนไลน์ combo set ซึ่งคุณสามารถเรียนรู้ได้เอง เหมาะกับคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีปัญหาการนำส่ง ไม่มีปัญหาการวิเคราะห์เคส ให้ใช้ไปด้วยความรู้ด้วยคอร์สเรียนออนไลน์ เราสามารถไปฝึกเตรียมเองได้เลย ส่วนใครที่บอกว่าพี่รักหนูอยากจะ all in ให้เรียนกับเพื่อน เรียนกับเพื่อนยังไงได้บ้างพี่รัก 20-26 มี group class รอบสอนสด ซึ่งจะสอนกัน 10 โมงเช้าถึงเที่ยงตรง ซึ่งราคามัน special price กว่าการเรียน private มาครึ่งหนึ่ง และ group class จะจัดเพียงไตรมาสละหนึ่งครั้ง ไตรมาสหนึ่งปกติจะจัดแค่ 4 day ซึ่งครั้งนี้พี่รักปรับเพิ่มเป็น 7 day พวกเรา เพราะว่าอะไร เห็นว่าออปปี้มา เห็นว่าต๊อกตอกมา เห็นว่า Garena มา นี่คือโครงการกลุ่ม upper level และที่ล่าสุดก็คือ True Next Gen กลับมา เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร โครงการ upper level อย่างนี้ควรเรียนอย่างน้อยคือ 7 day เพราะฉะนั้นถ้าอยากเรียนกับเพื่อนก็เรียนแบบกลุ่ม ส่วนแบบเดี่ยวเราสามารถ book เวลาได้เอง ให้เรียนเป็น 5 หรือ 7 day หากเราไม่กังวลสอบไม่ได้คิดจะไปที่อื่น P'Luck ก็ให้เรียน 5 Day แล้วปรับคลาสให้มีการวิเคราะห์เคสเพิ่มเติม ส่วนใครที่บอกว่า P'Luck หนูอยากจะ all in ก็ให้เรียนเป็น 7 Day ได้เลย ซึ่งมันจะเหมาะตรงที่เราจะได้ฝึกฝนเยอะๆ การฝึกฝนมันช่วยเพิ่มความชำนาญ ตอนไปอยู่หน้างานเราจะมีความมั่นใจ เพราะฉะนั้นเลือกเวอร์ชั่นที่เหมาะกับตัวเองปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee ทั่วไทยได้ฟรีปรึกษาที่หน้าโปรไฟล์